กองทัพธรรมเนี่ย ที่สร้างเหรียญพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยโดยเจตนารมณ์เพื่ออะไร ทำเพราะอะไร ซึ่งก็ยังไม่ได้ยินจากปากทนายอนันต์ชัยทนายอนันต์ชัยเราต้องออกมาเคลียร์เรื่องนี้นะครับอย่าลืมนะทนายอนันต์ชัยคุณอยู่ในฐานะมูลนิธินะคุณอยู่ในสาธารณะในฐานะที่เป็นสาธารณะนะ คำว่าสาธารณะคืออะไรครับมูลนิธิไม่ใช่ของใครนะ มูลนิธิทำมาโดยเฉพาะเรื่องของมูลนิธิกองทัพธรรม ทำมาเพื่อแอบอิงกับศาสนาพุทธ ถูกไหมครับ เมื่อคุณอิงกับศาสนาพุทธคุณเพราะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะคุณจะมาทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับศาสนาพุทธทุกคนย่อมมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์หรือทวงถามคุณได้คุณต้องตอบครับ แต่เหตุผลที่คุณไม่ตอบผมก็ไม่รู้ว่าคุณไม่ตอบเพราะอะไร กับเรื่องง่ายๆเรื่องเงินบริจาคเรื่องรถเรื่องอะไรต่างๆทั้งๆที่คุณพูดเองหมดผมไม่ได้เป็นคนตั้งข้อสงสัย คุณเป็นคนพูดหมดว่าคุณมีบ้านมีรถ บ้านมีคนซื้อให้รถมีคนซื้อให้ เงินสร้างเหรียญอโศกมหาราชมีคนออกเงินให้สร้างอนุสาวรีย์มีคนออกให้ ทีนี้ไอ้การออกเงินให้เนี่ยมันให้มาจากไหนในเมื่อกองกองทัพธรรมเคยบอกว่าจะไม่รับบริจาค แล้วเงินก้อนนี้มาจากไหน มันมาได้ยังไง อาเต้เป็นใครคุณก็ไม่เคยออกมาชี้แจง ไอ้การไม่ชี้แจงเนี่ยจริงๆผมถามแบบนี้นะถ้าคุณมีหลักฐานที่แท้จริงเนี่ยหรือมีที่มาที่ไปเนี่ยคุณฟาดผมไปตั้งนานแล้วแต่ทำไมถึงไม่ฟาด ทำไมถึงไม่ชี้แจงไม่อธิบายให้ใครฟังนะมันติดอะไรครับผมถามหน่อยนี่ประชาชนเขาถามกันทุกเพจเลยนะ ในใน ติ๊กต็อก ในอะไรเขาก็ถามคุณหมดนะ แต่คุณกลับไม่ตอบผมงงนะว่าไอ้เรื่องง่ายๆอย่างนี้ทำไมไม่ตอบ แล้วก็กลับมาขู่ผมบอกผ่านดอกเตอร์ณัฐนันท์ว่าเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะไปตอบในศาลหมายความว่าจะไปดำเนินการกับผมว่าผมสงสัยแล้วมาจะมาแจ้งความดำเนินคดีกับผม ให้ผมไปถามที่ศาลก็คือขู่นั่นแหละว่าอ่ามึงถามกูมากใช่ไหมเดี๋ยวมึงไปเจอที่ศาลแล้วกัน จริงๆไม่เกี่ยวเลยครับคุณเป็นสาธารณะ อย่าลืมนะ ไม่ใช่คุณรู้กฎหมายคนเดียวนะ
สุดท้ายตัวเองยังตกอยู่ในอกุศลมากมายตัวเองยังทำความเลวความชั่วอยู่มากมายแต่เที่ยวด่าชาวบ้านว่าเขาเลวทั้งที่ตัวเองเลวไหมตัวเองก็ยังเลวไม่ต่างจากเขา แต่เรายอมรับในความเลวของตัวเองไหม เราไม่ยอมรับในความเลวของตัวเองแต่จะยัดเยียดเอาความเลวนี้ค่ะให้คนอื่น เราด่าเพื่อนเราไหมเด็กนักเรียนที่นั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราเคยด่าเพื่อนเราไหมเพื่อนมันเป็นอย่างนี้ทำไมต้องทำนิสัยอย่างนี้คำถามคือเรายังเป็นอยู่ไหมเราก็ยังเป็นนะบางทีนะ เราก็ยังเป็นอยู่บ้างนะบางทีแต่เราก็ด่าทอต่อว่าชาวบ้านใช่ไหมบางทีเราติดนิสัยอะไรเอาแต่ใจตนเอง คนอื่นต้องเป็นไปตามความพอใจของฉัน คนอื่นต้องได้ตาต้องได้ต้องมีต้องเป็นตามแบบที่ฉันต้องการ เราเลยพยายามอะไรพยายามไปกำหนดกฎเกณฑ์ชีวิตของคนเหล่านั้นว่าเธอจงทำแบบนี้สิเธอเดินแบบนี้สิเธอใช้ชีวิตแบบนี้สิ แต่เวลาเขาไม่ทำตามไงเกิดอะไรขึ้นเราโกรธเอาเธอไม่ทำตามฉันเธอออกจากแก๊งเราไปเลยเราฉันไม่ให้เธอเข้าแก๊งเรา เธอทำนิสัยแบบนี้เธอคบกับฉันไม่ได้หรอกฉันต้องการคนนิสัยแบบนี้เท่านั้นเราไปกำหนดกฎเกณฑ์ทุกอย่างทุกเรื่องให้เป็นไปตามความปรารถนาของตัวเราเองเราทำตามกฎตามเกณฑ์ทุกเรื่องให้ทุกอย่างเป็นไปตามความต้องการของตัวเราเอง สุดท้ายใครเป็นคนทุกข์ก็ตัวเราเองนั่นแหละที่เป็นคนทุกข์เพราะเราไม่ได้ตามความต้องการของตนเอง คำถามคือทำไมเราต้องทำให้ตัวเองได้ตามความต้องการของตัวเองตลอดเวลาเลยไม่เข้าใจทำไมนั่นคือคำถามทำไมเราไม่กลับมาแก้ไขสันดานตัวเราเองเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่การแก้ไขคนอื่นมันยากนะ การแก้ไขคนอื่นมันเหนื่อยนะ เราแก้ไขตัวเองง่ายกว่านะ อาจารย์ถามว่าเราแต่งตัวให้ตัวเราเอง กับแต่งตัวให้คนอื่นเราว่าอะไรยากกว่ากัน แต่งตัวให้ตัวเองเนี่ยบางทีมันควบคุมตัวเองได้ใช่ไหมมันอยากใส่ก็ใส่ใส่แบบไหนก็ได้แต่ถ้าเราจะแต่งตัวให้เขาเขาชอบสีขาวเราใส่สีแดงให้เขามันจะดีดดิ้นในการใส่ไหม มันต้องดีดดิ้นเพราะอะไรมันไม่อยากใส่ มันอยากถักเปียแต่เราจะก้าวผมให้มัน มันจะยอมรับไหมไม่ยอมรับเหนื่อยไหมพยายามเปลี่ยนคนอื่น เหนื่อยเวลาเราอยากให้มันพูดดีกับเราแต่มันไม่พูดดีกับเราเราเสียใจไหมเสียใจวิธีการคืออย่าไปเปลี่ยนคนอื่นให้เป็นไปตามความต้องการหรือตามความพอใจของเราแต่จงเปลี่ยนตัวเราเองให้เป็นไปตามความต้องการของตัวเราเอง ใครจะเป็นยังไงไม่ต้องไปสนใจหน้าที่เราสนใจแค่ตัวเองก็พอ แต่ความสนใจตัวเองนั้นต้องไม่เบียดเบียนเดือดร้อนตนเอง ไม่เบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นไม่เบียดเบียนเดือดร้อนตนเองและผู้อื่นทั้งสอง ฝ่าย ต้องไม่เบียดเบียนเดือดร้อนซึ่งกันและกัน ถ้าเราสร้างเหตุของการเบียดเบียนเดือดร้อนกันและกันตลอดเวลาใครมีความทุกข์เรานะเป็นคนที่มีความทุกข์ดังนั้นศีลจึงเป็นโล่ป้องกันภัยชีวิตเรา ปัญญาจึงเป็นเหมือนอาวุธที่เอาไว้ฟาดฟันข้าศึกศัตรูในชีวิตเรา ดังนั้นหน้าที่เราคือเราต้องมีสติสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิตมีศีลเป็นเบื้องต้นเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อการที่เราเนี่ยจะละทิ้งอกุศลแล้วเราจะได้เจริญกุศลได้ในปัจจุบัน เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีสติสัมปชัญญะเป็นบาทฐานสติคือเครื่องระลึกได้ ระลึกได้ว่าอะไรว่าเรากำลังทำสิ่งใดอยู่ในขณะนี้ ถ้าเรามีสติ เรากำลังจะทำผิดศีลเราจะรู้ได้เลยว่าเฮ้ยเนี่ยมันกำลังจะทำผิดศีลนะต้องยุติบทบาทการทำนี้ เรียกว่ามีสติระลึกได้เมื่อเราระลึกได้เราจะรู้ตัวเมื่อเรารู้ตัวเราทำอะไรเราจะละเว้นจากการทำความบาปความชั่วนั้นได้นี่เรียกว่าสติสัมปชัญญะ ใครมีสติสัมปชัญญะคนนั้นจะมีความเพียรในการเผากิเลสได้ดีคนนั้นจะสามารถละทิ้งอกุศลเจริญกุศลได้อย่างดีนี่เรียกว่าความเพียร เราต้องเข้าใจนั้นในสมัยพุทธกาลเนี่ย การจะกำหนดนิมิตขึ้นมาหรือลูกนิมิตหรือสังฆกรรมเนี่ย จัดสถานที่ในการสังฆกรรมเนี่ยมันไม่ได้มีวัดวาอารามเหมือนในปัจจุบันนี้นะพระพุทธเจ้าทรงอยู่ป่าอยู่เขา ดังนั้นพระองค์เนี่ยจึงกำหนดว่าก้อนหินลูกนี้ถึงก้อนหินลูกนี้ถึงก้อนหินลูกนี้ถึงก้อนหินลูกนี้ล้อมเป็นพื้นที่ไว้แล้วกำหนดว่านี่คือเขตทำสังฆกรรม เช่นการบวชบรรพชาอุปสมบท การทำอะไรอีกการลงโอวาทปาติโมกข์การทำอะไรอีกการทำพิธีสังฆกรรมของทุกอย่างของพระภิกษุสงฆ์ให้อยู่ในเขตของเสมานี้ให้อยู่ในเขตของสังฆกรรมนี้ก็เลยกำหนดว่าเอาก้อนหินลูกนี้ถึงก้อนหินลูกนี้เขตกำหนดเขตล้อมกันมาเป็นวงกลมหรือเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมก็ตามเมื่อกำหนดแล้วให้ใช้บริเวณนี้เป็นจุดสำคัญว่านี่คือนิมิตนิมิตคือจุดบอกบอกอ่ะบอกว่าเอาจุดนี้ถึงจุดนี้อย่าออกเกินจากจุดนี้นะ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของทำสังฆกรรมอย่าออกนอกเขตสังฆกรรมนี้อย่าเข้ามาในเขตสังฆกรรมนี้ แค่นั้นเลย ดังนั้นไม่จำเป็นต้องเอาแผ่นทองไปปิดทองกันซึ่งอาจารย์ก็ไม่รู้ยังงงอยู่ว่าทุกวันนี้ไปทำกันทำไมแต่คำถามคือปิดทองได้ไหมก็ได้ไม่ได้ผิดอะไร แต่เขาแคล้วขึ้นแต่งขึ้นมาไม่ได้ผิดถ้าติดแล้วเกิดกุศลได้ แต่ถ้าเอาทองไปปิดลูกนิมิตแล้วหวังว่าถ้าเราปิดลูกนิมิตวัดนี้วัดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดจนครบวัดที่เก้า แล้วคิดว่าการฝังลูกนิมิตการปิดทองลูกนิมิตการทำบุญลูกนิมิตนั้นจะสามารถทำให้เรารอดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยอันนี้เข้าใจผิดแล้วนะไม่ได้เข้าใจถูกต้องเลยถ้าคิดว่าการไปฝังลูกนิมิตเนี่ยเป็นผลมากเป็นอานิสงส์มากเป็นบุญใหญ่เป็นผลใหญ่อันนี้เข้าใจผิด ผิดหมดเลยถ้าคิดว่าการฝังลูกนิมิตเนี่ยจะทำให้เราไปสู่สุคติโลกสวรรค์ทำบุญครบเก้าวัดปุ๊บจะปิดอบายภูมิทั้งหมดอันนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิดถ้าคิดว่าการไปทำบุญด้วยการฝังลูกนิมิตปิดทองลูกนิมิตเนี่ยจะสามารถดลบันดาลอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลให้เราประสบความสำเร็จในสิ่งใดได้อันนี้เข้าใจผิด